สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับผมสุวโชคคนขอนแก่นนะครับนี่คือรายการเกษตรอินทรีย์ 4.0 360 องศาครับวันนี้ผมอยู่ที่ บ้านเหล่านะครับ จังหวัดอุบลราชธานีตอนนี้ผมอยู่ที่สวนพริก นะครับสวนพริกนะฮะหลายท่านออกจะบอกว่าเอ้ยทำไมพริกมันสวยจังเลยนะครับแต่จริงๆแล้วในความสวยของต้นพริกนะครับหรือลูกพริกเนี่ยมันก็แฝงไปด้วยโรคและก็เชื้อรานะครับวันนี้ผมก็จะมา พามาเจอนะครับกับเกษตรกรที่ใช้ 4T นะครับแล้วก็กำลังจะแก้ปัญหาในเรื่องของเชื้อรากับพริกนะครับที่เกษตรกรเนี่ยใช้ปุ๋ยเคมีมาเป็นระยะเวลานานนะฮะหลายปีเนาะนะครับถามว่าในดินเนี่ยมันยังมีอยู่ไหมเชื้อรามีแน่ๆครับ มันออกไม่หมดหรอกครับเพราะว่าเกษตรกรยังใช้เคมีอยู่เพราะฉะนั้นเชื้อราเนี่ยมันมีไหมนะฮะมีแน่นอนครับแต่วันนี้ผมจะมาพูดถึงในเรื่องของ 4T นะครับที่จะมาแก้ไขปัญหานะฮะในการลงพื้นที่ ถ่ายทำวันนี้นะฮะก็จะให้เกษตรกรท่านอื่นที่เป็น เกษตรกรที่ปลูกพริกอยู่แล้วนะครับที่เจอปัญหาแบบนี้ผมก็จะมาให้ความรู้ในเรื่องของการแก้ไขปัญหานะครับ วันนี้เดี๋ยวผมพาไปพบเกษตรกรเจ้าของสวนเลยนะครับตามมาฮะ สวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดีครับอ้าวพี่อะไรครับแนะนำตัวหน่อย
เวียงข้ามมุมบุญค่ะ
พี่เวียงคำเนาะวันนี้อยู่กับพี่เวียงคำนะครับอยู่กับพี่เวียงคำแล้วก็ จริงๆแล้วเนี่ย วันนี้คนที่แนะนำผมมาเนาะก็จะเป็นพี่สมพลนะครับพี่สมพลนะฮะสวัสดีท่านผู้ชมทางบ้านหน่อย
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ครับผมสมพลจุฑาวันครับ
เดินเข้ามาอีกเดินเข้ามาอีกโอ้โหอย่าอายกล้องครับอย่าอายกล้องนะฮะ
มา
วันนี้ปัญหาที่พี่สมพลมาเจอเนี่ย กับพี่อะไรนะฮะเ
เวียงข้ามมุม
เรียงคำ
วียงคำเนาะ
บุญค่ะ
พี่เวียงคำเขาเจอปัญหาอะไรในสวนพริกของเขาเนี่ย
คือปัญหาเวลานี้นะอย่างที่เรียนให้ทราบก็คือพริกบางต้นนี้งามนะครับ
ครับ
แต่นั่นก็แฝงไว้ด้วยโรคนะอันนี้คือเห็นชัดเลยมันเขียวเหี่ยว
อ๋อ กล้องเข้ามาใกล้ๆหน่อยฮะนี่ครับ
ครับ อันนี้ไม่น่าเชื่อเลยนะเพราะกำลังติดโรค
คือจริงๆเนี่ยสมมติดูต้นตรงนี้คือลูกมันโอเคอยู่ใช่ไหม
ครับ
อันนี้ถือว่าลูกมันดกเนาะแต่เวลามาดูอีกต้นที่ถัดมาเนี่ยฮะมันกำลังเหี่ยวครับ เนี่ยฮะให้ท่านผู้ชมดูนะฮะเอากล้องจับมานะครับเอาต้นนี้ออกเนี่ยฮะ เนี่ย อันนี้นะครับมันเกิดจากเชื้อรานะครับถ้าจะบอกว่าเชื้อราด้วยแล้วก็เจอปัญหาในเรื่องของปุ๋ยเคมีด้วยนะใช้สูตรอะไรอยู่พี่ยังคำสูตรเสมอ
15 15ตอนนี้ค่ะ ค่ะ
สูตรเสมอนะครับแล้วเคยใช้แกบไหม
ยังค่ะ
ไม่เคยใช้แกบตอนไอ้นี่ไหม
ลองพื้น
ไม่ได้ใช้
ลงร่องไม่ได้ใช้ใช่ไหมคือตอนนี้พี่เวียงคำใช้ปุ๋ยเคมีตัวเดียว
จ้ะ
สูตร15 15เนาะสูตรเสมอมีตัวอื่นไหมยาฆ่า
ตอน ยาค่ะก็มีอาบาค่ะ
อาบา
ค่ะ
ขวดเท่าไหร่
400 กว่าบาทจ้ะ
400 กว่าบาทนะครับท่านผู้ชมนะฮะดูนะครับตอนนี้เนี่ย ในชั้นดินเนี่ยมันแข็งนะฮะ แล้วมันมีเชื้อราอยู่เชื้อรามันเกิดจากตัวไหนนะครับเดี๋ยวผมให้ดูนะ ผมว่ามันมีแน่ๆแล้วครับ นะฮะ อันนี้คือปัญหาของ พืชไม่กินปุ๋ย พืชไม่กินปุ๋ยผนวกกับเชื้อรานะครับเข้ามาสะสมเนี่ยเพราะช่วงนี้กำลังเข้าหน้าหนาวพืชอาจจะช็อกได้นะครับพอพืชไม่กินปุ๋ยเนี่ยปัญหาที่ตามนะครับเนี่ยรากมันเน่า
จ้ะ
ถอนได้นะ
ท่านผู้ชมดูนะฮะนี่ฮะ นี่ครับมันโยกตรงนี้ดูนะครับเนี่ย รากมันเน่าครับ รากมันเน่าเพราะอะไรครับเพราะพี่เวียงคำใช้เคมีเยอะ คือบังคับให้พืชเขากินปุ๋ยนะครับท่านผู้ชมแล้วทีนี้พืชมันไม่กินน่ะมันไปไหนครับมันก็ทำให้รากเน่าพอโดนกับเชื้อราด้วยอากาศด้วยนะฮะคือคล้ายๆกับพืชเขาช็อกอะนะครับเนี่ยเห็นไหม นี่นะฮะท่านผู้ชมครับ นี่เห็นไหมฮะ รากมันเน่าเห็นไหมเน่าของจริงครับผมไม่ได้พูดเล่นนะเพราะผมทำรายการมา 7-8 ปีเนี่ยผมรู้ดีค่ะ รู้จากใครรู้จากปราชญ์ชาวบ้านรู้จากเจ้าของสวนพริกสวนอะไรนี่ฮะนี่ครับ มันเน่าครับรากเน่าเพราะพืชมันไม่กินปุ๋ยครับ เหมือนกับพี่เวียงคำอ่ะ ไม่หิวข้าวพี่เวียงคำไม่หิวข้าวเวลาพี่ฝืนกินเข้าไปนี่แน่นไหม จะอ้วกไหม
แม่น จ้ะ
อันนี้ก็เช่นเดียวกันครับนี่เห็นไหมมันไม่ใช่เป็นต้นเดียวนะนี่ ให้ดูนะฮะ นี่เห็นไหมรากเน่า รากมันชอนชัยไม่ได้เห็นไหมรากมันอยู่สั้นๆเห็นไหม
จ้ะ
รากมันชอนชัยไม่ได้ทำไมถ้ารากชอนชัยไม่ได้แล้วมันจะเอาน้ำหนักตรงไหนมายึดกับต้นมันน่ะลูกมันที่ออกลูกมา ถูกต้องไหม รากก็เลยเน่าครับนี่ฮะ ผู้ชมเห็นชัดเจนเนาะนะครับ แก้ไขปัญหานี้ได้ยังไงนะครับเดี๋ยวผมจะให้ พี่เวียงคำเนี่ยฉีดโฟทีนะครับฉีดพ่นทุก7วัน ฉีดพ่นทุก7วัน เอาทุกแปลงนี่แหละทั้งหมดเลยเนี่ยฉีดพ่นโฟทีทุก7วัน แล้วเรามาดูกันอีก7วัน อีก7วันวันนี้วันที่เท่าไหร่ครับวันนี้วันที่1พฤศจิกา1พฤศจิกานะครับปี2560นะฮะผมมาวันนี้มีพี่สมพลด้วย
ครับ
นะครับแล้วก็พี่เวียงคำเจ้าของสวนเนาะ
จ้ะ
พี่เริ่มฉีดนะครับวันนี้อาจจะไม่ต้องฉีดก็ได้ ขอเป็นพรุ่งนี้เช้า
จ้ะ
ฉีดวันนี้เลยไหม
ก็มื้อนี้ก็ได้ค่ะถ้าฝนบ่ตกค่ะ
มันไม่ตกแล้วมันไม่ตกแล้วฝนน่ะมันไม่ตกแล้วนะครับ
เพราะว่ามื้อนี้ก็ว่างพอดีนะ
พี่เวียงคำจะเชื่อไหมว่าแก้ไขปัญหาได้
ก็ <laughs> บ่กัน เดินเสื้อปานใดค่ะเพราะว่าบ่คันได้ลองนะถ้าฉีดแล้วถ้าลองถ้ามันบ่ไปก็จึง
พริกเนี่ยคือสายพันธุ์อะไร
เพชรดำค่ะของสวนแห่งเพชรดำ
เพชรดำนะครับอันนี้เป็นพริก สายพันธุ์เพชรดำนะฮะเดี๋ยวพี่ถือไว้อันหนึ่งผมเด็ดให้ดู นี่ครับลูกมันเป็นแบบนี้ฮะ กล้องเข้ามานิดนึงครับ นี่ นะฮะเพชรดำนะฮะแต่มันลูกเขียวนะ <laughs> แต่สายพันธุ์มันชื่อเพชรดำนะฮะชื่อเหมือนไก่ชนเลยหรือชื่อเหมือนอะไรนะ <laughs> ชื่อเหมือนไก่ชนเลยนะ
ชื่อ ชื่อเหมือนนักมวยเพชรดำก็ว่าได้
ชื่อเหมือนนักมวยเพชรดำไอ้เพชรดำเย็บซ้ายเย็บขวานะฮะตอนนี้โดนต่อยไปแล้วนอกไปเลยนะฮะลากไม่กินปุ๋ย <laughs> เดี๋ยวเราจะมาแก้ไขปัญหาด้วย4-3นะครับวันนี้วันที่1เดี๋ยวผมจะให้พี่เวียงคำเนี่ยฉีดประมาณ6 โมงเย็นเนาะ5 โมง 6 โมงเย็นเนี่ยนะครับแล้วก็ดูอีก7
จ้ะ
วันนับจากนี้ไปเดี๋ยวจะให้ถ้าผมไม่ได้มาเดี๋ยวจะให้ทางพี่สมพลมาแล้วก็มาถ่ายแบบเนี้ย
ครับ
ถ่ายไว้ดูแล้วว่าแก้ไขปัญหาได้ไหมวิธีการฉีด ทำอย่างไรถึงจะแก้ไขปัญหาได้นะครับถ้าพี่พอมีเวลา หญ้าที่อยู่รอบๆในเนี้ย พี่กรุณาเอาออกหน่อย โอเคไหม
ค่ะ
หญ้าถอนได้ถอน จ้างใครได้ก็จ้างถอนนะครับเพราะว่าตัวหญ้าอีกตัวหนึ่งที่มันเกิดขึ้นมาใหม่เนี่ยพวกเชื้อรามันอยู่ในเนี้ยเยอะ
จ้ะ
นะฮะแล้ว เราจะฉีดได้ไม่ถึงไม่ทั่วถึงวิธีฉีด พี่ไม่ต้องไปเขาเรียกอะไรนะแหวก <laughs> แหวกป่านะครับแบกต้นอันนี้คือฉีดแบบปล่อยๆแบบเป็นละอองนะพี่เดินฉีดจากร่องเนี้ย มาปื๊ดนะแล้วก็วนกลับมาฉีดปื๊ดแบบเป็นละออง
จ้ะ
1 ช้อน นะครับ1 ช้อนขาวเล็กๆเคยเห็นไหม
เห็น
ต่อน้ำ20 ลิตร1 ช้อนนั่นแหละ
จ้ะ
ต่อน้ำ20 ลิตรแสดงว่านี่กี่ไร่เนี่ยกี่ไร่พี่กี่ไร่
ประมาณไร่กว่าๆค่ะ
ไร่กว่า ไร่กว่าโอ้โห ที่เหลือพี่เอาไปฉีดพืชอื่นเลย อยู่ที่พี่ฉีดด้วยถ้าเป็นแบบอะไรนะฮะ เขาเรียกว่าฉีดแบบละอองใช่ไหม
จ้ะแบบละออง
ของพี่เป็นเป้แบบนี้ไหม
เป็น ใส่ใดค่ะเดี๋ยวนี้ตะกี้เอาใส่ปั๊มรถอีแตกกันนะคะ
อันนี้เป็นน้ำประปาหรือเปล่า
น้ำมันบาดาลค่ะบ่อทราย
บาดาล
อ๋อน้ำบาดาล น้ำบาดาล ผมเล็งไว้แล้วผมถึงถามพี่
แต่ว่ามันบ่เข้มเลยค่ะมันบ่แม่นบาดาลมันเป็นน้ำแค่10 กว่าเมตรน้ำบ่อทราย
ไม่เป็นไรแต่ผมบอกอีกอย่างหนึ่งก็คือ ลาสนิม ที่อยู่ใน
น้ำ
น้ำบาดาล <laughs> ผมเจอมาเยอะ คนที่เกษตรกรที่ใช้น้ำบาดาล ส่วนใหญ่ก็จะเจอราสนิมด้วย ราสนิมมันทำให้ต้นพริกเขียวตายเหมือนกัน หรือเป็นสนิมเหมือนกับต้นมะนาวครับ ที่ผมไปถ่ายที่จังหวัดขอนแก่นมานะครับ อาการคล้ายๆกัน แต่ผมสันนิษฐานว่าถ้าไม่ราสนิมก็ ลาที่เกิดจากรากเน่าเนี่ยนะฮะที่มันกินรากนะครับ มีสองอย่างนี่แหละนะเพราะผมดูจากอาการต้นแล้ว <laughs> มันไปไม่ได้ครับ มันเน่านี่เห็นไหมฮะ มันเน่าครับมันไปต่อไม่ได้เนาะเมื่อรากชอนชัยไม่ได้ ตายไหม
ตาย
ตายครับ เพราะ ต้นไม่สามารถที่จะเขาเรียกว่ารากไม่สามารถที่จะดูดซึมสารอาหารเนี่ยเข้าสู่ท่อน้ำเลี้ยงของต้นได้ โอเคไหม ตายไหม
ตาย
ตาย <laughs> ถ้าคน